แฟนคลับ เอฟ ซี สุดช็อก ร่วมไว้อาลัยการจากไปเจ้าของฉายา แม่อสม.ปุ๊กลุกเพชรบึงกุย ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานกะมีข่าวเศร้าเอามาแจ้งสู่พี่สู่น้องสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังเนาะครับผม ซึ่งข่าวนี้พี่น้องเป็นการจากไปเนาะครับผมเนาะของทางอดีตสมาชิกอ่าตลกคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาที่ได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อีหล่าน้อยเฮามาน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมเนาะสำหรับเจ้าของฉายาปุ๊กลุกเพชรบึงกุยนะครับผมอ่าหลายคนก็เอิ้นปุ๊กลุกซื่อๆเนาะครับผมเนาะแต่เพิ่นก็มักแบบเว้าเล่นว่าเพิ่นเป็นเจ้าของคณะเพชรบึงกุยอ่าเป็นหัวหน้าคณะเพชรบึงกุย ตลกในช่วงนั้นพี่น้องที่หลานน้อยเขามาเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี น่าจะจำได้นั่นคือนางอัวเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นแสดงเป็นนางอัวเป็นอ่าตลกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้กันอย่างมากมาย และถือว่าเป็นคนแรกๆเนาะครับผมเนาะที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีดูแลอีหลาน้อยเฮาบนเวทีอ่าพี่น้องอาจจะเห็นอ่ายายเวอร์เนาะครับผมเนาะอ่าดูแลแต่ช่วงที่ยายเวอร์บ่อยู่หรือยายเวอร์เวอร์ลางานเนาะครับผมเนาะก็มีทางปุ๊กลุกพี่น้องที่ขึ้นดูแลอีหลาน้อยเฮาแทนยายเวอร์เนาะครับผมเนาะในช่วงที่อีหลาน้อยเฮามาใหม่ๆก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าพี่น้องของบ่าวอีสานขอใช้คำว่าวงการหมอลำเลยก็ว่าได้เพราะทางพี่ปุ๊กลุกเองเนาะครับผมเนาะอ่าเพิ่นก็เป็นตลกที่มีความสามารถและก็อ่าอยู่มากับหลายคณะ ช่วงหลังๆพี่น้องที่เพิ่นบ่ได้ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมก็มีอาการป่วยเนาะครับผมเนาะในในปีนั้นบ่าวอีสานจำได้ว่าทางพ่อแหลมยายหนุ่ยเนาะครับผมเนาะไปถ่ายคลิปคือเพิ่นเพิ่นแบบบ่มีแรงที่จะลุกแล้วพี่น้องคือปวดขาแล้วก็มีอาการหลายโรคเนาะครับผมเนาะในช่วงนั้นเพิ่นก็เลยตัดสินใจที่จะบ่ได้เดินสายนำวงต่อเนาะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงนั้นวงก็มีงานทุกวันนะครับผมเนาะเพิ่นก็อ่าเบิ่งสภาพร่างกายของเจ้าของล่ะพี่น้องว่าจะไปกับวงได้ไหมอ่าเพิ่นประเมินแล้วว่าอาจจะไปบ่ไหวเนาะครับผมเนาะอ่าอาจจะต้องขอหยุดเพื่อรักษาตัวเพื่อรักษาเจ้าของ เราก็สิเห็นข่าวเนาะผมเนาะข่าวคราวของเพิ่นเรื่อยๆอ่าอาจจะไปขึ้นรับเชิญวงนั้นวงนี้ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะแล้วก็มีข่าวเรื่องการอ่าอาการป่วยอ่าเข้าโรงพยาบาลก็มีข่าวออกมาให้พี่น้องแฟนคลับที่ติดตามข่าวกันเนาะครับผมเนาะได้เบิ่งกันอยู่เรื่อยๆก็ล่าสุดพี่น้องก็มีการแจ้งออกมาเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เห็นหลายผู้หลายคนพี่น้องที่เคยร่วมงานเนาะครับผมเนาะกับกับทางพี่ปุ๊กลุกอ่าอย่างเช่นพ่อกานต์ชัยอ่ายายแหลมน้องปันปันอ่าอีกหลายคนพี่น้องพี่น้องในวงการหมอลำยิ่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะที่ได้ร่วมงานกับทางพี่ปุ๊กลุกเพิ่นก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความไว้อาลัยโพสต์ภาพพี่ปุ๊กลุกแล้วก็ข้อความเนาะครับผมเนาะอย่างเช่นพ่อกานต์ชัยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของพี่ปุ๊กลุกแล้วก็พร้อมพร้อมอ่าข้อความที่บอกว่า อาร์ ไอ พี ขอแสดงความเสียใจกับน้องปุ๊กลุกด้วยนะครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผมเนาะพร้อมอีโมจิฮ้องไห้ทางพ่อยุทธเองพี่น้องก็ได้ออกมานะครับผมเนาะแชร์รูปแล้วก็โพสต์ที่ทางอ่าครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะทางครูเอแล้วก็ปุ๊กลุกได้คุยกันทางอ่าผ่านวิดีโอคอลและมีการแคปพ่อยุทธก็ได้ออกมาโพสต์นะครับผมเนาะพร้อมบอกว่าคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มีแต่ฮาตลอดครูเอมารับเอากันเด้อบาดนี้ปุ๊กลุกมันไปหาเจ้าแล้วชวนกันไปหาที่ที่มีความสุขสบายเป็นนางฟ้านำกันเด้อเนาะครับผมเนาะเว้าบ่ออกมันจุกในใจว่าซั่นเดะนี่คือโพสต์ของพ่อยุทธกับแม่ติ่งทางยายแหลมเนาะครับผมเนาะหรือพ่อแหลมก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยกันในที่สุดปาฏิหาริย์กะบ่มีจริงไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์เด้อปุ๊กลุกว่าซั่นเด้พี่น้องเมื่อ สามสี่ มื้อที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็ว่าสิหยิบมาเฮ็ดข่าวอยู่พี่น้องอ่าก็ได้ยินข่าวแล้วพี่น้องว่าอ่าทางพี่ปุ๊กลุกเพิ่นป่วยแล้วก็บ่ได้สติเนาะครับผมเนาะนั่นก็คืออาการน่าจะหนักแล้วเห็นทางยายแหลมโพสต์เนาะครับผมเนาะเห็นทางน้องปันปันโพสต์ไปเยี่ยมก็ว่าจะหยิบมาเฮ็ดข่าวอยู่พี่น้องก็บ่คิดว่าเพิ่นจะจากไปเร็วปานนี้นะครับผมก็รอฟังข่าวอ่าหลายคนก็ภาวนาให้ตื่นขึ้นมาให้ลุกขึ้นมาครับเป็นการจากไปอีกหนึ่งบุคลากรอีกหนึ่งบุคคลเนาะครับผมเนาะที่มีความสามารถพี่น้องอ่าในวงการหมอลำอ่าในวงการตลกเนาะครับผม ก็ครั้งหนึ่งถือว่าพี่ปุ๊กลุกเองก็เคยสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม ให้กับแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเราของสาวน้อยเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่บ่าวอีสานก็เว้ามาก่อนนั่นล่ะพี่น้องว่า เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ช่วงแรกแรกก็มีโอกาสได้ขึ้นเวทีดูแลอีหล่าน้อยเราบนเวที อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กลุกนำ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณเนาะครับผมเนาะไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอแสดงความเสียใจเนาะครับผมกับครอบครัวของทางพี่ปุ๊กลุกนำนะครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าพี่น้องเช้านี้เนาะครับผม พี่น้องล่ะ ภาพจำเนาะครับผมเนาะพี่ปุ๊กลุกกับพี่น้อง FC ของอีหล่าน้อยเราพี่น้อง มีภาพจำไหนบ้างเนาะครับผมเนาะที่อยากเว้าสู่กันฟัง ส่วนตัวบ่าวอีสานก็เป็นภาพจำที่ช่วงแรกๆที่อีหล่าน้อยเรามา ไปนั่งอยู่เต็นท์ใหญ่เนาะครับผมเนาะก็มีโอกาสได้เว้าพูดคุยหยอกล้อกันกับทางพี่ปุ๊กลุกแล้วก็ทางพี่ปุ๊กลุกก็ขึ้นดูแลอีหล่าน้อยเราบนเวทีในช่วงที่ยายเวอร์ลายายเวอร์บ่สบายเนาะครับผมแล้วก็ เพลงหนึ่งที่ติดหูนั่นคือเพลงหอบเอาถุงปุ๋ยมานั่งกุยอยู่หลังฮ้านเนาะครับผมเนาะนี่คือเพลงที่พี่ปุ๊กลุกใช้ขึ้นเล่นตลกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะร่วมไว้อาลัยกันพี่น้องกับทางพี่ปุ๊กลุกเนาะครับผม บุคคลที่เคยสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับ FC แฟนคลับ ของอีหล่าน้อยเราบ่าวอีสานก็ย้ำเตือนอยู่เสมอพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะครับผม เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอีสานก็บ่สบายอีกแล้วพี่น้อง ตื้นตันดังน้ำมูกไหลเนาะครับผมเนาะ แล้วก็กลางคืนมีอาการไอ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ